ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ เป็น วัน อาทิตย์ที่ 7 มกราคม 66 นะครับ มีเพื่อนสมาชิกเขาถามว่า เอ๊ยยาประเภทไหนที่คุมไข่นะครับทำให้ไข่ฝ่อทำให้ไข่ไม่ฟักนะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาสได้ไปรวบรวมนะครับ ให้กับเพื่อนสมาชิกเพื่อ มีวิธีการในการเลือกนะครับ มีช่องทางในการเลือกนะครับ โดยที่ ผมถ่ายตรงนี้ไม่แน่ใจว่าย้อนแสงนะครับ เพราะว่าอยู่ทาง ตรงกันข้ามกับแสง ถ้ายังไงก็ขออภัยก็แล้วกันไม่ต้องดูทุเรียนนะครับ ดูแค่สารกลุ่มยาก็พอนะครับ มีกลุ่มที่ 16 ครับ กลุ่มแรกเลยนะครับ ตัวเลขเดี๋ยวผมจะเรียงขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งที่หน้าจอครับ กลุ่มที่ 16 นี้เป็นยาคุมไข่ตระกูลเพลี้ยนะครับ ถ้าเป็นเพลี้ยถ้าต้องการให้คุมไข่ได้ด้วยกลุ่มที่ 16 ครับ บู โพรเฟซินนะครับ บูโพรเฟซินชื่อยาสามัญนะครับ ชื่อยาสามัญนะครับ แต่เป็นกลุ่มที่ 16 ชื่อภาษาอังกฤษจำยากนะครับ ผมก็อ่านยากนะครับ เพราะฉะนั้นให้จำเฉพาะกลุ่มก็พอนะครับ เพราะยามันมีหลายตัวนะครับ แต่มันก็เป็นกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 10 ตัว 20 ตัว ชื่อยาสามัญแต่มัน อยู่กลุ่มที่ 16 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นยาคุมไข่ตระกูลเพลี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยกระโดดอะไรแมลงหวี่ขาวทั้งหลายทั้งมวลนะครับ ก็จะกลุ่มที่ 16 นี้เอาอยู่ครับ ถัดไปเป็นกลุ่มที่ 15 นะครับ ตัวเลขไม่เรียงนะครับ เป็นกลุ่มที่ 15ชื่อยาสามัญ โนวาลูรอน ลูเฟนลูรอนนะครับ ดูลิ้นจะออกแข็งๆหน่อย มันแต่มันจะลงท้ายด้วยรอนๆนะครับจำง่ายๆนะครับ ชื่อยาสามัญกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ 15 ครับ ดำเนินการในเรื่องของจริงๆ เป็นยาที่กำจัดหนอนนะครับ แต่ว่ามันคุมในเรื่องของไข่ที่ว่าช่วงลอกคราบหรือเป็นตัวเล็กๆนะครับ เขาก็เลยอยู่ในกลุ่มของการทำให้พวกไข่ฝ่อพวกหนอนบางตัวมันมีไข่นะครับ ก็ไปคุมไข่หนอนพวกนี้นะครับ ถัดไปครับเป็นกลุ่มที่ 23 ครับ เป็นยาแรงสไปโรตีตาแมตนะครับ นี่เป็นยา ค่อนข้างแรง แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ เป็นยาคุมไข่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยาที่ฉีดตัวตายได้ด้วยนะครับ มันก็รวมกันมานะครับ กลุ่มที่ 10 ครับ เฮกซี่ไทอะซอกครับ เป็นกลุ่มที่ 10 เป็นยาคุมไข่ได้เช่นกันนะครับ เป็นคุมไข่แมลงคุมไข่ หนอนได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ ถัดไปเป็นกลุ่มที่2นะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของยา คุมไข่นะครับ ก็จะเป็นประเภทของฟิโพนิลกลุ่ม2นะครับ ที่เรารู้จักกันดี แล้วก็ white oil ที่เป็น white oil petroleum oil ยาพวกนี้นะครับ ตามเท่าที่ผมถามอาจารย์สุเทพสหายาขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ เพราะท่านเป็นถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศนะครับ ที่ ชำนาญเชี่ยวชาญในเรื่องของยาและสารเคมีสารกำจัดศัตรูพืชนะครับ ผมก็อบรมจากท่านนั่นเองนะครับ ท่านบอกว่ายา White Oil มันเป็นน้ำมันนะครับปิโตรเลียมยา petroleum oil ก็เป็นน้ำมันนะครับ แล้วก็ยาที่ลงท้ายด้วย EC ก็เป็นน้ำมัน พอฉีดเข้าไปแล้วมันจะซึมเข้าไปในเรื่องของไข่นะครับ พอซึมเข้าไปมันเกาะอยู่นานนานแล้วจะทำให้ ยาเข้าไปทำปฏิกิริยาต่อเชื้ออยู่ข้างใน แล้วไข่มันก็จะฝ่อไข่มันก็จะไม่ฟักนั่นเองนะครับ เพราะยาพวกนี้นะครับมันจะเป็นยาที่ มันเหมือนซึมเข้าไปได้ดีกว่ายาประเภทอื่นๆนะครับ ที่เป็นยาทั่วๆไปนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ที่จะให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ได้เลือกใช้ในเรื่องของยาคุมไข่นะครับ เช่นกรณีที่เป็นมะม่วงก็ดีนะครับ ที่เป็นผลนะครับมะพร้าวไม่ต้องไปฉีดมันนะครับ ในเรื่องของขนุนก็ดี ในเรื่องของฝรั่งก็ดี ในเรื่องพุทราก็ดี ในเรื่องของทุเรียนก็ดีนะครับ เห็นจะมีหนอนโดยเฉพาะพุทราผมเห็นแล้วนะครับ ที่ผมปลูกผมได้ตัดทิ้งไปแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ฉีดนะครับ พุทรานี้หนอนชอบมากเลยนะครับ ต้องฉีดตั้งแต่เป็นลูกเล็กๆนะครับ แต่ฉีดผ่าดอกก็เลือกฉีดได้นะครับ แต่ว่ามันต้อง ยาบางตัวถ้าเราเลือกไม่ถูก มันก็จะเป็น เขาเรียกว่ามันทำลาย เกสรด้วยทำลายแมลง ที่มันมา ช่วยผสมเกสรด้วย มันก็ไม่โอเค ถ้าหากเราเลือกไม่ถูกนะครับ พวกผึ้งพวกอะไรมันก็จะตาย แล้วในการขบวนการในการผสม ของเกสร มันก็จะผิดเพี้ยนธรรมชาติอาจจะลูกไม่โต หรืออาจจะไม่หวานก็จะมีปัญหาโน่นนี่นั่นตามมา เพราะฉะนั้นในช่วงฉีดผ่าดอกเขาจะไม่นิยมฉีดนะครับเขาจะฉีด ตอนที่มีดอกที่เป็นดอกตูมๆแล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นเลยดอกบานไปแล้วนะครับ เลยดอกบานให้ฉีดแล้วก็ฉีดเป็นระยะระยะนะครับ ยาพวกนี้นะครับยาคุมไข่พวกนี้แหละฉีด ใส่ผลได้เลยนะครับมะม่วงก็เช่นกันฉีดใส่ผลได้เลย แล้วพวกหนอนจะไปอยู่ในเนื้อในของเนื้อในที่เราจะรับประทานนี้มันจะไม่มีนะครับ มันจะไม่มีหนอน เพราะเราฉีดเพื่อป้องกันคุมไข่ไว้นะครับ อย่างนี้เป็นต้น โดยเฉพาะที่สวนทุเรียนนะครับ คือมันชอบเข้าไปไข่ในช่องหนามนะครับ ช่องหนามเวลาฉีดยาถ้าฉีดไม่ละเอียดนะครับ มันก็จะโดนเฉพาะด้านที่เราฉีด แต่ฝั่งตรงกันข้ามหรือฝั่งที่มันอับอับลับๆเนี่ยครับหนอนมันจะคือมันจะไม่ตายนะครับ บางทีมันวางไข่ไข่มันจะไม่ฝ่อนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเลือกยากลุ่มที่ผม แชร์แล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนสมาชิกนี่แหละครับ ที่เป็นกลุ่ม 2 ก็ดีกลุ่ม 10 กลุ่ม 15 กลุ่ม 16 แล้วก็กลุ่ม 23 เป็นยาคุมไข่โดยเฉพาะนะครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ในเรื่องของ ยาที่ใช้สำหรับคุมไข่นะครับ ไข่หนอนไข่แมลงไข่ผีเสื้อไข่ทุกประเภทคำว่าไข่นะครับ ก็ขอให้เลือกกลุ่มที่ผมได้กล่าวมาแล้วนี้ในการนำไปใช้นะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ Shopee Lazada ส่วนในเรื่องของเขาเรียกว่า เปอร์เซ็นต์สารก็เลือกนะครับ เลือกเปอร์เซ็นต์สาร ถามว่าเปอร์เซ็นต์สารมันทำไมจึงมีความแตกต่างกันตัวเลขต่างกันนะครับ ความแรงมันต่างกัน แล้วก็สารเคมีแต่ละประเภทนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ จาก นอกประเทศไทยเรานำเข้ามาก็จะมีความ รุนแรงต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองอ่านแล้วก็คุณสมบัตินะครับ แต่ขอให้จำชื่อกลุ่มยานะครับ ประมาณนั้นอาจจะชื่อ ยาสามัญก็ยังไงก็จำไม่ได้ครับ ผมก็จำไม่ได้เพราะยามันมีเยอะ แล้วก็เป็นตัวหนังสือยาวๆด้วย ก็อ่านยากด้วยนะครับ แล้วก็ไม่คุ้นเคยนะครับ ก็ขอให้จำกลุ่มยานั้นเป็น เดี๋ยวผมจะทำทั้งมีตัวอย่างภาพทั้งกลุ่มยาเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ